A bomb has been located by Op 4.
วิเฮีย
Defuser is active, protected at all costs. Op 4 eliminated.
หายแล้วกู โอ้ย เอ้ย
เหี้ยแล้ว
เออ
Op 4 eliminated. Mission successful.
กูต้องวิ่งวนไปกระโดดมาอีกรอบหนึ่ง
I fucking cool.
เนี่ยรีขูดไอสัตว์
No longer in possession.
เออรีขูด
Bomb has
วิ อูแลกกัน ไอ้เหี้ยแลก กัน
One friendly operator remaining.
สัตว์ตกใจหมด ใคร
ยี่ เอา
เฮ้ย
โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ กู อ้อมการเล่นกล้องโคตรโอพีอ่ะ
Op 4 remaining.
พี่ห่วยนะโดนต่อยอะไรอีกแบบ
เออจริงกูไม่อยู่แล้ว
เขาเป็นผู้หญิงไง
ถีบแม่งไอ้เหี้ยพี่แล้วไงอ่ะ
เชี่ยกูงง
กูบอกว่าพูดมากกูพูดอย่างนี้ก็พอจบเลยเรื่อง
ใจเย็นใจเย็นใจเชี่ยกูงงเลยแหกปากเลยวะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
บูทหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
มุมซ้ายมุมซ้ายมุมซ้าย มุมซ้ายเห็นไหม
สวยสวย
เออ
Protect the bio container.
ยินเลย
ดี
กูไม่รู้ไงแม่งพูดอยู่กับใครซ้ายมึงกูก็หันขวาเฉยเลยขวาเบ้นขวาขวา นั่นแหละห้องนั้นแหละมีขวามีขวา มีขวามี อีกมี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 อีก
มันยิงจากไหนอ่ะ
ชั้นสองนั่นแหละ
เฮ้ยเบนซ์มึงยิงตรงนี้ให้กูหน่อยดิไอ้ตรงระเบิดอีล่าตรงเนี้ย
เล็งไว้มีอีกมีอีกมีอีก
ตีน มีคนเหยียบเกมออยอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเกินเกินเกิน
Four last stop standing.
ห้องหน้าเรา
Secured.
เฮ้ย
ใจ
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
โอ้ยดีที่มันโผล่หัวออกมา นี่ไงหัว
ฟอร์ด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 
โผล่หัวออกมา
ฟอร์ด
กูสไนนะไอสัตว์กูสไนนะ
ตอนนี้ได้ฟาดแล้ว
Bomb has been located.
เดี๋ยวกูโดนเช็คนะเบน เฮ้ยมีโล่
แตกละ
สวยสวยไปเลยไปเลยหมดประโยชน์ละ
หมดประโยชน์แล้ว
มีไม้ล่าเดี๋ยวเพื่อน
เฮ้ยคาเวล่าตาย
โอ้แคทเจ็บแคทเจ็บแคทเจ็บ
คาเวล่าตายเหรอ
ใช่ใช่ใช่คาเวล่าตาย
เอ้าเฮีย2-1เอ้าเฮียแม่งหลบ3-2-1
เจ็บเจ็บเจ็บ
ดันดัน
ตาย
ดัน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 
ดันดันดัน
ตีน
โอ้ไม่นะไม่นะ
เองขวามึงระวัง
เบนซ์มีคนมาเบนซ์ หมดยังหมดยัง
ยังเหลืออีกตัว วิ่งระเบิด
เพื่อนข้างนอกมันยิงทะลุโดนหัว
สวย
ยิงบักอะ
Op 4 last stop standing.
เกือบแล้วเกือบ
แล้วมันยิงเข้าโดนหัวเฉย ยิงปาดเลยเจ็บแล้วปาดเลย
เออ
สวย
4 eliminated.
กูยิงอะไรของกูวะ กูยิงอะไรของกู ดู เออ
You have been spotted.
อ๋อยิงอะไรของมึงวะเนี่ย อ๋อโดนปัดคอเพื่อนโดนปัดคอ
เอาเลยเอาไปเลยเอาไปแพ้เอาแพ้
อุ้ย
Now secured.
อ๋อเออโดนปัดคออ้าวไม่โดน บันไดขึ้นนะระวัง
เขาไปล่าเจ็บแล้วเจ็บละแอบไปเลยก็ได้เลือดเหลือแค่ครึ่งเดียวเอง
อ๋อไม่โดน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 
มันวิ่งไปทาง
มันไม่ดัง อ๋อ
สวย
Op 4 neutralized. Mission successful.
Defuse อยู่กับทีเอิร์ธอะ
สวย
เฮ้ยฟอลลบ
แมันยิงงี้
แตก
สวย
วิ่งหลังมาฟอลหลังมา
เฮ้ยกูเข้ามาใน object แล้ว
เอ้ย พอยิงล่อตีนไหมยิงล่อตีนไหม
หมอบ หมอบหมอบ
สวย
ลุกนะลุกนะตอนนี้ลุกนะตัวนี้ลุกนะคราวนี้
แพ้แล้วแพ้
โอเค
Bomb Protect the defuser.
ออกได้หลบออกได้หลบออกได้
ไอ้เหี้ยเข้าหัวไอ้
ปีนออกได้ปีนออกได้
เฮ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วขวา
ไม่ทันละไม่ทันละ ฝั่งนี้นี่นี่นี่
ใจ
ดี
เอาเลยมันอยู่หน้าประตู
สุบซาสุบซาสุบซา
สุบซาบออ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยแคสเทิลก็
เออ
ตาย
ใครล้มอ่ะสวย
ตาย
ใครตายอ่ะจะขอปะเล็งให้กูหน่อยเล็งให้กูหน่อย
พอหลังกูมาหลังกูมา เฮ้ยฟอร์ด ยิงให้โดน
มี
อุ้ย
สวย
เออ
แล้วก็
สองสองเร็วสองสองเร็ว
เฮ้ย
เข้าไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เชี่ยยิงไม่แตก
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเซล
นั่นไง
มันโดนไปเช็คแล้วเพื่อนมันรู้ว่าเราอยู่นี่แล้ว
แตกหนึ่ง
อีก
ยิงได้รู้ลืมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตาย ตาย
หมดแล้วหมดแล้วมีแค่นี้แหละ
เออ
เหี้ยสะดุ้งเลยตะกี้พี่ฟอร์ดดูนะดูนะ
10 คิวเลยเหี้ย
ดู
เฮ้ย comeback ว่ะ comeback ว่ะเอาว่ะ
ดู อุ้ย
ลุงไปเดินเชียร์ลุงเชียร์ลุงกู
อุ้ยอุ้ย
10 kill ว่ะ10 kill ว่ะเอาเรื่องว่ะ10 kill ว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะกูเปรี้ยวว่ะ
เอาว่ะ
ว่า INSTAGRAM มันรู้จักเปล่าอย่าลืม add IG มาด้วย